สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสีหัวฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารเรื่องข่าวเด่นประเด็นร้อนอยู่ทุกวันทั่วโลกในวันนี้นั่นก็คือเรื่องวัคซีนโควิด-19 นั่นเอง วันนี้มาทำความรู้จักในเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์เป็นวัคซีนที่ตัวเจสีเองได้รับการฉีดมาแล้ว เข็มที่ 2 เห็นเพื่อนๆขอเข้ามาว่าอยากจะให้เจสีเนี่ยนำเรื่องวัคซีนโควิดมาคุยกันหน่อย ก็เลยไปหาข้อมูลมาให้ดังต่อไปนี้ค่ะ หลังจากผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาเชิงกลยุทธ์นะคะ จากองค์การอนามัยโลก ได้ตรวจสอบข้อมูลวัคซีนโควิดไฟเซอร์แล้ว พบว่ามีความปลอดภัยรวมถึงประสิทธิภาพอยู่ในเกณฑ์ดี หลายประเทศจึงเริ่มดำเนินการจัดหาวัคซีนชนิดนี้ พร้อมทั้งจัดลำดับความสำคัญในการฉีดให้กับประชากรในประเทศ รวมทั้งประเทศไทยเองก็มีชื่อวัคซีนไฟเซอร์อยู่ในแผนนี้เช่นกันค่ะ วัคซีนโควิดไฟเซอร์คืออะไรมาดูกันค่ะ วัคซีนโควิดไฟเซอร์มีชื่อทางการว่า BNT162B2 เป็นวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ชนิด mRNA ที่คิดค้นโดยบริษัทไฟเซอร์ร่วมกับบริษัทสัญชาติเยอรมันชื่อ BioNTech วัคซีนชนิด mRNA เป็นการสังเคราะห์สารพันธุกรรมเลียนแบบเชื้อไวรัสขึ้นมา ดังนั้นในวัคซีนจึงไม่ได้มีอนุภาคของเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียที่ตายแล้วอยู่ภายในเลย เมื่อ mRNA ถูกฉีดเข้าไปในร่างกายจะกระตุ้นให้เกิดการสร้างโปรตีนส่วนหนามหรือเรียกว่า spike protein นะ เหมือนกับโคโรนาไวรัสซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้เกิดการติดเชื้อจนเป็นโควิด-19 เมื่อร่างกายเห็นโปรตีนส่วนหนามของไวรัสแล้วจึงสามารถสร้างภูมิคุ้มกันไว้สำหรับป้องกันไวรัสจริงๆที่จะเข้ามาได้ วัคซีนไฟเซอร์ได้รับอนุมัติให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐ หรือเรียกย่อๆว่า FDA นะคะ เพื่อป้องกันโรคโควิด-19 สำหรับผู้ที่อายุ 12 ปีขึ้นไป ล่าสุดวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2514 นะคะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือว่าอย.อนุมัติทะเบียนวัคซีนโควิดไฟเซอร์แล้ว นับเป็นวัคซีนโควิดรายที่ 6 ที่ผ่านการอนุมัติจากอย.วัคซีนไฟเซอร์ประสิทธิภาพเป็นอย่างไร หลังจากฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 2 แล้ว จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคโควิด-19 สูงถึง 91.3% ในช่วง 7 วันถึง 6 เดือนหลังฉีดนะ นอกจากนี้ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือว่า CDC กำหนดให้วัคซีนไฟเซอร์มีประสิทธิภาพสูงสุดถึง 100% ในการป้องกันความรุนแรงของโรคที่เกิดจากโควิด-19 นั่นเอง ในขณะที่องค์การอาหารและยาของสหรัฐหรือว่า FDA กำหนดให้ประสิทธิภาพในการป้องกันอาการรุนแรงที่เกิดจากโรคโควิด-19 ไว้ที่ 95.3% แต่ว่าปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะยืนยันว่าหลังจากรับวัคซีนไฟเซอร์แล้วจะมีโอกาสแพร่กระจายเชื้อสู่คนอื่นได้มากน้อยเพียงใด เพราะว่าภายใน 10 วันหลังฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกอาจจะยังสามารถแพร่กระจายเชื้อได้เนื่องจากร่างกายยังไม่สามารถสร้างแอนติบอดีได้เต็มที่ ดังนั้นจึงควรปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขต่อไป เช่น สวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกไปที่สาธารณะ เว้นระยะห่างจากบุคคลอื่นนะคะ 3. ล้างมือหลังหยิบจับสิ่งของ และหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีคนเยอะ หากจำเป็นต้องเข้าสถานที่ที่มีผู้อื่นควรเปิดหน้าต่างระบายอากาศเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อด้วยนะ อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพของวัคซีนวัดจากการทดลองทางคลินิก ซึ่งอาจมีการควบคุมกลุ่มทดลอง แต่ในการนำมาใช้กับประชาชนจริงๆเนี่ยประสิทธิภาพมีโอกาสที่จะต่ำกว่าผลที่สรุปในการทดลองเนื่องจากว่าหลายปัจจัยเช่นการกลายพันธุ์ของไวรัสใหม่ๆที่ยังไม่ได้ใช้ในการทดลองนั่นเองค่ะ วัคซีนไฟเซอร์ป้องกันโควิดสายพันธุ์ใหม่ได้หรือไม่มาดูกันค่ะ เว็บไซต์ของไฟเซอร์เผยว่าวัคซีนไฟเซอร์มีประสิทธิภาพ 100% ในการป้องกันโควิดในแอฟริกาใต้ สถานที่ซึ่งพบสายพันธุ์ B1.351 เป็นครั้งแรกนะคะ นอกจากนี้การศึกษาอื่นพบว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ครบ 2 เข็ม มีโอกาสติดเชื้อโรคโควิด-19 สายพันธุ์ที่พบครั้งแรกนะคะในสหราชอาณาจักรหรือ B1.1.7 น้อยลง 90% อย่างไรก็ตามข้อมูลที่มีอยู่ยังคงต้องการการสังเกตและพัฒนาในระยะยาวต่อไปค่ะ มาดูกันว่า วัคซีนโควิดไฟเซอร์ฉีดอย่างไรกันนะ วัคซีนโควิดไฟเซอร์ฉีดทั้งหมด 2 เข็มโดยเข็มที่ 2 จะห่างจากเข็มแรก 21-28 วัน ใช้วิธีการฉีดเข้ากล้ามเนื้อแขนด้านบน แล้วก็ภูมิคุ้มกันเนี่ยจะเริ่มเกิดหลังจากการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ไปแล้ว 12 วัน แต่ว่าภูมิคุ้มกันจะทำงานเต็มที่หลังจากฉีดครบ 2 เข็มไปแล้วนะคะ ปัจจุบันยังคงต้องศึกษาเพิ่มเติมถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลในการป้องกันระยะยาวในกรณีที่ฉีดเข็มแรกเพียงเข็มเดียวนะคะ มาดูกันต่อไปว่าวัคซีนโควิดไฟเซอร์เหมาะกับใครนะ วัคซีนโควิดไฟเซอร์เหมาะกับผู้ที่อยู่ในเงื่อนไขดังต่อไปนี้ 1. ผู้ที่อายุ 16 ปีขึ้นไป 2. ผู้ที่อายุเกิน 65 ปีขึ้นไปควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับวัคซีนนะ 3. ผู้ที่ทำงานด้านสาธารณสุขและมีโอกาสสัมผัสรับเชื้อมากกว่าคนอื่น 4. ผู้ที่มีโรคประจำตัวที่อาจส่งผลให้อาการรุนแรงหากติดเชื้อโควิด-19 เช่น ผู้ที่มีโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคหอบหืด โรคปอด โรคตับ โรคไต และโรคติดเชื้อเรื้อรังอื่นๆนะคะ 5. ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันควรได้รับวัคซีนหลังจากปรึกษาแพทย์และผู้ดูแลแล้วเท่านั้นนะคะ 6. ผู้ป่วยติดเชื้อ HIV เพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงสูงแต่ว่าควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับวัคซีนนะคะ 7. ผู้ที่เคยติดโควิด-19 มาแล้วอาจรับวัคซีนไฟเซอร์หลังจากติดโควิด-19 มาแล้วอย่างน้อย 6 เดือน 8. สตรีที่กำลังอยู่ในระหว่างให้นมบุตร โดยเฉพาะหากเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านสาธารณสุขเนี่ยควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับวัคซีนนะ 9. สตรีมีครรภ์อาจควรรับวัคซีนหากแพทย์พิจารณาแล้วว่าประโยชน์ที่จะได้รับมีมากกว่าความเสี่ยงเช่น สตรีมีครรภ์ที่มีโรคประจำตัวอื่นๆที่อาจทำให้เกิดอาการรุนแรงเมื่อติดโควิดนะคะ ทุกเงื่อนไขที่กล่าวมาควรปรึกษาแพทย์หรือผู้ชำนาญการก่อนรับวัคซีน โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว ทีนี้เรามาดูกันว่าวัคซีนโควิดไฟเซอร์ไม่เหมาะกับใครนะ หากอยู่ในเงื่อนไขดังต่อไปนี้ไม่ควรรับวัคซีนไฟเซอร์หรือควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอนะคะ มาดูข้อ 1 ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 16 ปี เนื่องจากวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยทำการทดสอบกับผู้ที่อายุ 16 ปีขึ้นไป องค์การอนามัยโลกจึงยังไม่แนะนำให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 16 ปีเนี่ยฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะ 2. ผู้ที่มีอาการแพ้หรือมีโรคภูมิแพ้แบบรุนแรงและไม่รุนแรงต่อส่วนผสมของ mRNA ในวัคซีนโควิด-19 ซึ่งไม่ควรรับวัคซีนชนิดนี้นะคะ 3. ผู้ที่มีอาการแพ้โพลีเอทิลีนไกลคอนหรือว่า PEG และโพลีซอร์เบตเป็นสารชนิดหนึ่งที่ใช้ในเครื่องสำอางและยาบางชนิดค่ะ มาดูในเรื่องของความปลอดภัย วัคซีนโควิดไฟเซอร์ปลอดภัยหรือไม่นะ องค์การอนามัยโลกได้ทำการประเมินคุณภาพความปลอดภัยและประสิทธิภาพของวัคซีนไฟเซอร์แล้วว่าเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป นอกจากนี้วัคซีนไฟเซอร์ได้ผ่านการประเมินจากผู้เข้าร่วมมากกว่า 44,000 ราย ที่อายุ 16 ปีขึ้นไป แล้วก็มีมากกว่า 12,000 รายที่ได้รับวัคซีนตลอดจนติดตามอาการอย่างน้อย 6 เดือนหลังฉีดเข็มที่ 2 แล้วนั่นเอง อย่างไรก็ตามทั้งองค์การอาหารและยาสหรัฐและหน่วยงานป้องกันโรคติดต่อสหรัฐอเมริกาหรือว่า CDC นะจะคอยติดตามผลข้างเคียงของวัคซีนที่ฉีดแล้วต่อไปค่ะ มาดูผลข้างเคียงทั่วไปของวัคซีนไฟเซอร์กันค่ะ ผลข้างเคียงที่พบได้บ่อยและไม่รุนแรงของวัคซีนไฟเซอร์มีดังต่อไปนี้ 1. มีไข้หนาวสั่น 2. ปวดศีรษะ 3. ปวดกล้ามเนื้อ 4. อ่อนเพลีย 5. ปวดบวมหรือมีรอยแดงบริเวณที่ฉีด 6. คลื่นไส้ 7. อาเจียน โดยผลข้างเคียงเหล่านี้อาจจะเริ่มใน 1-2 วันหลังจากรับวัคซีน จากกลุ่มทดลองพบว่าผลข้างเคียงเกิดขึ้นหลังจากฉีดเข็มที่ 2 และควรจะหายไปในไม่กี่วันนะคะ ผลข้างเคียงที่พบได้ยากของวัคซีนไฟเซอร์เนี่ย อาจมีดังต่อไปนี้ค่ะ อันนี้พบได้ยากนะคะ เช่นอาจจะเป็นลม อาจจะเวียนศีรษะ อาจจะมีการมองเห็นผิดปกติหรือรู้สึกชาตามร่างกาย หากมีอาการดังกล่าวนะ หลังจากฉีดวัคซีนไฟเซอร์ควรแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทันที นะคะ นอกจากนี้การหาที่นั่งพักหรือว่านอนราบอาจจะช่วยให้อาการบรรเทาลงได้ค่ะ มาดูเรื่องอาการแพ้กันหน่อย อาการแพ้วัคซีนไฟเซอร์ อาการแพ้วัคซีนไฟเซอร์ถือเป็นภาวะเร่งด่วนที่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าแพทย์ทันที อาจมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ อันนี้แค่อาจจะมีนะคะ 1นะคะ ถ้ามีอาการดังต่อไปนี้รีบพบแพทย์นะคะ มีผื่นขึ้นตามตัว 2 มีอาการคันบวมตามจุดต่างๆ โดยเฉพาะใบหน้าลิ้นและลำคอนะ 3 มีอาการเวียนศีรษะมาก และ 4 มีอาการหายใจลำบากนะคะ อย่างไรก็ตามอาการดังกล่าวอาจไม่ใช่อาการทั้งหมดที่มีโอกาสเกิดได้ หากคุณมีอาการอื่นๆที่นอกเหนือจากด้านบน ควรติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าแพทย์ทันทีนะคะ มาดูข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งฉีดวัคซีนโควิดไฟเซอร์แล้วไม่มีผลข้างเคียงจะป้องกันโควิดได้ไหมนะ ผลข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนโควิดไฟเซอร์ไม่ได้เป็นสิ่งบ่งชี้ว่า วัคซีนทำงานหรือไม่เพราะว่าผลข้างเคียงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะต่อคน ระบบภูมิคุ้มกันของแต่ละคนนะคะ หากยังไม่ได้รับวัคซีนก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด-19 ทุกคนจึงยังคงต้องใส่แมสหรือว่าหน้ากากอนามัยนะทุกครั้งที่ออกจากบ้านมาล้างมืออย่างถูกวิธีด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นอย่างน้อย 70% นะคะ รักษาระยะห่างทางสังคม หลีกเลี่ยงการเดินทางไปที่ชุมชนที่มีความแออัดนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสงสัยว่าติดเชื้อโควิด-19 รีบเข้าไปรับการตรวจหาเชื้อนะคะ อย่างไวเลยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ วันนี้แอดมุดาไกลบ้านหรือว่าเจสันฟูก็เอาข่าวสำคัญมาเล่าสู่กันฟังเท่านี้ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะอย่างก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ